ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปทำเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็ไอเทมกันค่ะ ไปที่ศูนย์เริ่มค่ะ ข้อ 2 ข้อมูลผู้ขายหรือเจ้าหนี้นะคะ ข้อ 1 ข้อมูลทั่วไปหน้า 1 ใส่รหัสเจ้าหนี้นะคะ ใส่ชื่อ เสร็จแล้วก็กด 1 เก็บข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ ไปที่ศูนย์ค่ะ ไปที่บันทึกยอดยกมาค่ะ เลือกข้อ 4 นะคะ บันทึกยอดยกมาเจ้าหนี้ ใส่วันที่ค่ะ ตรงนี้ใส่0ค่ะ ใส่ยอดยกมาค่ะ กด 1 เก็บข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ จะไปทำของลูกหนี้ค่ะ ไปที่ศูนย์ค่ะ เลือกข้อ 3 นะคะ ข้อมูลลูกค้าหรือลูกหนี้ ไปที่ข้อ 1 ค่ะ ข้อมูลทั่วไปหน้า 1 ใส่รหัสลูกหนี้นะคะ กด 1 เก็บข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่รายละเอียดของลูกหนี้นะคะ ไปที่ 3 ข้อมูลลูกหนี้ เลือก ข้อ 2 นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมหน้า 2 ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น 10% เป็น 10 วันค่ะ กด 1 เก็บข้อมูลได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปใส่ยอดยกมาของลูกหนี้นะคะ ไปที่บันทึกยอดยกมาค่ะ เลือกข้อ 1 บันทึกยอดยกมาลูกหนี้ ใส่วันที่ค่ะ เลขที่บิล ก็รหัสลูกหนี้ อันนี้เราจะใส่เป็น0ค่ะ เสร็จแล้วก็กด 1 เก็บข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปสร้างไอเทมค่ะ ไปที่0ค่ะ ไปที่ข้อ 6 นะคะ ข้อมูลสินค้า ไปที่ข้อ 1 ค่ะ ข้อมูลทั่วไปหน้า 1 ใส่รหัสสินค้านะคะ ใส่ชื่อค่ะ ลักษณะนามนะคะ เราจะใส่เป็นตัวค่ะ หมวดทรัพย์สินเราจะใส่เป็น GD นะคะ ราคาขายเราจะใส่เป็น 350 ค่ะ ราคาต้นทุนมาตรฐานนะคะ 20 บาท กด 1 ค่ะ เก็บข้อมูล